ได้ได้
บ่กินจักเทื่อ
กิน
บ่เห็น
คือได้ใส่ชุดน่ารักแท้มื้อนี้
พี่ลำเพลิน
อาบน้ำไป
อาบแล้ว
อย่าว่าใส่ชุดนี้นอนเถอะเว้ย
ไม่หนูใส่ไลฟ์สดเฉย
อ๋อใส่ชุดนี้แล้วเสร็จแล้วก็จะถอดออกเหรอ
ๆใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนอนโอ้ย
อ๋อเป็นชุดนอนป่ะ ดีก็ดี
กับใคร
อู้ยหลายคนมานี่ หลายคนเลยเบิดหลายคนพี่ลำเพลินจะหยุดไอวันไหนนาราวาซาบิ
อ๋อ
<laughs> คุณนารา วันนี้ไปเตะบอลทางไหนบุนี่ ไปเซลดีเนาะ มื้อนไปใส่บอลนี่มื้อน
มืออื่น ไม่รู้ <laughs> ไม่ไปค่ะ
เขาก็กินแล้วเนาะ อยากกินหยังเกาะ
อยากกินของหวาน
ต้องไปได้แล้วล่ะ ไม่ได้แล้วล่ะ เอาอีหลีเด้นี่
อืมมันกินไม่ได้
คิดดีๆ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ พูดไปหมดแล้ว
พูดไปหมดแล้ว
ฟังเพลงบ่ล่ะอ้ายเป็นคนร้องบ่เก่งแต่ร้องเพลงได้อยู่
เอาเพลงนั้น
เพลงใดล่ะ
เอาเพลง เพลงที่พี่ลำเพลินชอบร้อง
อ๋อได้เดี๋ยวลองให้ฟัง เอาเพลงนี้ก็แล้วกัน โอเคจัดไป